เอาเฒ่า เจ้าจัดมาหลายๆทั้งหมดทั้งมวลนี่ เจ้าจะไปให้ผู้ใด
ให้อีแม่
ให้อีแม่
เออ
ว่าแม่นให้ข่อยแหม เจ้าจะไปให้เลามื้อใดล่ะ
ว่าสิไปให้เลามื้ออื่นเช้านี่ละ
เอาบ่ได้เด้
หึ
มื้ออื่นเช้าเจ้าต้องพาข่อยไปช้อปปิ้ง ไปเดินถม
ให้ไปคลองถมหั่นน่ะ
เออ
โอ้ยไปยามใดก็ได้ดอกคลองถมนั่นเอาไว้มื้อใหม่สา
บ่ได้ก็ยังว่าข่อยอยากไป มื้ออื่นเจ้าต้องพาข่อยไปช้อปปิ้งข่อยอยากไปมื้ออื่น เขาเซลล์เขาลดราคา
โอ้ย ข่อยก็เข้าใจเจ้าอยู่ข่อยก็เคยพาเจ้าไปดิ ไปตลอดนะเนาะคลองถมกับพาไปไปห้างกับพาไปอยากไปไสกับพาไป กับลูกกับเจ้าหั่นน่ะแต่ว่าอันนี้ข่อยขอซะข่อยสิเอาไปให้เลามื้ออื่นเช้า
ก็ยังว่าข่อยอยากไปมื้ออื่น
โอ้ย มันก็สำคัญเด้เฮาก็อยากไป อันนี้เอาให้เลาตอบแทนเลาบุญคุณเลา ตอบแทนค่าน้ำนมเลาหั่นน่ะ
ตอบแทนค่าน้ำนม
เออ
ข่อยถามนี่ เจ้ากินนมเลาจักปี
ห่วยปี6 เดือนพู้นแล้ว
เออ กินนมเลาปี6 เดือนก็ยังตอบแทนค่าน้ำนม พระเจ้าดูดนมข่อยมา18 ปีบ่คิดจะตอบแทนแน่บ่
เว้ย
เออ
ตอบแทนค่าน้ำนม
เออ
โอ้ยอันตอบแทนก็สิตอบแทนอยู่ดอก แต่ว่ามื้ออื่นข่อยต้องไปส่งของอีแม่
หยุดเจ้าเลย มื้ออื่นเจ้าต้องพาข่อยไปช้อปปิ้ง
นะ
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วมื้อฮื้อเจ้าก็ไปให้เรา ตามนี้
จังได๋ก็บ่ได้บ่
เออ เอาตามนี้จบ มื้ออื่น
ครับแม่คนสวย
หรือสิเอา